สวัสดีเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับหมา <laughs> เพราะว่ารู้ตัวเองเป็นทาสทาสหมาแล้วก็ชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้จะต้องเอามาพูดทุกครั้งเลย แล้วคลิปนี้จะมีอัปเดตเอ่อตอนช่วงสุดท้าย แล้วเราไปดูกันว่ามันเรื่องอะไร จริงๆนะ ถ้าไม่พร้อมอย่าเลี้ยงดีกว่าสัตว์เลี้ยงอะ่ะ เพราะว่าถ้าเลี้ยงไป แล้วเอาเข้าไปปล่อย เอาไปทิ้งไปขว้าง แล้วคิดบ้างหรือเปล่าว่าหมาหรือสัตว์เลี้ยงพวกนั้นอ่ะ มันก็มีจิตมีใจเหมือนกันนะ ก็คือเรื่องคนเอาเอาหมามาปล่อยเมื่อวานเนี่ยเห็นในข่าวใน YouTube นะแบบว่า ก็ที่ข่าวที่เขาเอามาลงนะก็เห็นหมานั่งรถมาข้างหลังกระบะนะเสร็จมันก็มองนู่นมองนี่นะเสร็จแล้วพอพอถึงจุดที่เขาอยากจะปล่อยนะเขาก็จอดแล้วเขาก็ปล่อยเสร็จแล้วเขาขับรถปรึ๊ดไปเลย แล้วหมามันก็ไม่รู้หมาหมามันก็วิ่งตามใช่ไหมแต่ทีนี้มันวิ่งรถมันไปทางตรง แล้วหมามันมันวิ่งเลี้ยวไปทางซ้ายมันก็หาไม่เจอแล้วมีคนเขาเห็นเขาก็เลยช่วยไว้แล้วเรียกกู้ชีพมาให้ให้มาเออแบบช่วยนะ ช่วยหาเจ้าของอะนะแล้วก็หมาตัวนั้นมันก็มัน มันเห็นมันแบบหน้าเศร้าเลยนะเขาเอาข้าวเอาน้ำให้มันกิน มันก็ไม่ยอมกินนะมันก็เหมือนกับน้ำตามันไหลอะไรเงี้ยเราก็โอ๊ย เราไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันร้องไห้ได้หรือเปล่าแต่เราที่เราที่เห็นเห็นนะคือมันหน้ามันเศร้ามากเลย เราก็ไม่เข้าใจนะคนพวกนี้เขาเขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงหมาเพราะอะไร แล้วหมาโกลเด้นนี่ก็ไม่ใช่ว่าถูกๆนะที่เมืองไทยนะราคาก็แพงหรือว่าเห็นเพราะว่าเด็กตอนเด็กมันน่ารักเอาเอามาเลี้ยงพอโตแล้ว มันอาจจะเห่าหรือมันจะอาจจะทำปัญหาอะไรให้กับกับเจ้าของก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมแต่มันการมาทำแบบนี้มันก็ไม่ไม่ถูกต้องนะเพราะว่าถ้าเอาหมาไปเลี้ยงแล้ว คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำตัวดีหรือไม่ดียังไง เราก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมก็ต้องทนเลี้ยงไป เราเข้าใจว่าบางทีมันทนไม่ไหว แต่ว่าจะมาปล่อยให้เป็นปัญหาคนอื่นเขาอะมันก็ไม่ถูกนะเพราะเวลาตัวที่ตัวเองมีความสุขมีลูกหมามาเออมากอดมาจูบอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้คุณก็ไม่ได้แบ่งความสุขให้กับชาวบ้านเขาแต่เวลาคุณแบบไม่มีทางไปหรือแบบว่าไม่ไม่อยากจะเลี้ยงแล้วเพื่อเอาเอาหมามาปล่อยแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องเลยนะแบบ เห็นแล้วแบบสงสารหมามากไม่ไม่สงสารคนเพราะว่าคนเรามีจิตมีใจมีความคิดก่อนจะซื้อต้องบอกต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าจะซื้อมันน่ารักนะโอ้ยน่ารักน่ากอดอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อมาซื้อมาเลี้ยงเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งถ้าเกิดมันไปกัดรองเท้ามั่งทำนู่นทำนี่ไปกัดคนมั่งมีปัญหามั่งเอาไปปล่อย ไม่ยุติธรรมกับสัตว์เลี้ยงนะทุกคนไม่ว่าจะสัตว์เลี้ยงจะจะหมาหรือจะแมวอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็บางคนก็เลี้ยงหมามาเป็นปัญหาให้ชาวบ้านเขาก็มี อย่างนั้นก็มีคือว่าไปกัดไปทำอะไรทำร้ายกัดคนกัดเด็กกัดสัตว์เลี้ยงคนอื่นเขาแล้วก็ไม่ยอมดูแลปล่อยปละละเลย อย่างนั้นก็ไม่ไม่ยุติธรรมกับชาวบ้านเหมือนกัน เพราะว่าหมาของคุณนี่ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะรักหมาของคุณทุกคนนี่แล้วแล้วอย่างหมาพวกที่เป็นเทรนด์เนี่ยนะไปซื้อมาเนี่ย แล้วไม่ไม่เข้าใจพันธุ์ของเขานะมันอาจจะเกิดปัญหาก็ได้ ไม่ใช่ว่าไปซื้อมันมาเพราะความน่ารักนะ พอมันซื้อมาแล้วมาเลี้ยงแล้วไม่เข้าแล้ว โดยไม่เข้าใจเขา มันทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะเลยอย่าง เอออย่างพวกฮัสกี้เนี่ยนะพวกฮัสกี้เนี่ยตัวแสบเลย ปากเปราะด้วยเสียงดังมากเลย แล้วก็เห่าตลอดเวลาแล้วเวลาพูดเลยเถียง <laughs> เคย หมาเถียง <laughs> เคยเห็นเปล่าเนี่ยแล้วก็อยู่ตัวเดียวก็ไม่ไม่ได้นะมันกัดหมดเลยแบบเห็นเห็นเขาเอามาลงวิดีโอนะโอ้โหแบบสงสารเจ้าของก็สงสาร สงสารหมาก็สงสารอยากจะหัวเราะก็อยากจะหัวเราะคือหมามันอายุถ้าไม่ไม่เท่าไหร่หมายังเด็กอยู่เลยนะเสร็จแล้วเจ้าของออกไปข้างนอก กลับมานี่นะบ้านเละไปเลยนะ กัด ทุกอย่าง มันดึงออกมาหมอนเหมินนุ่นนั่นเต็มบ้านไปหมดเลยเจ้าของแบบแทบจะร้องไห้ เราเข้าใจเลยว่าเป็นยังไงแต่ก็นี่แหละเพราะความที่เอ่ออยากจะได้หมาแล้วไปเห็นว่ามันน่ารักเออโดยที่ไม่ศึกษาเออชีวิตจิตใจของเขาก่อนมันจะทำให้เป็นอย่างนี้ไงเพราะว่าฮัสกี้นี่คือเขาต้องเป็นหมาเป็นหมาทำงานนะเขาต้องออกกำลังงานแล้วต้องใช้หัวสมองตลอดเวลาถ้าไม่ไม่ไม่ไปไม่ส่งเสริมไม่ไม่ทำอะไรให้แบบให้เขา active นะ จะเป็นหมาที่มีปัญหา พวกพิทบุลนี่ก็เหมือนกันพิทบุลนี่ก็แบบโอ้โห คือก็ก็เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมนั่นแหละเราไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายแล้วพวกเอ่ออะไรบางแก้วก็กัดเก่งอะไรพวกนี้ก็หมา คือเป็นหมาที่แบบว่าอยู่กับเจ้าของอย่างเดียวคนอื่นไม่เอาอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่พันธุ์นะพวกพวกนี้พวกที่เป็นเทรนด์นะจะเป็นนิสัยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราไปหาข้อมูลได้เลยโดยที่ว่าเราอาจจะโชคดีที่ได้หมาแบบว่าเอ้ยดีนะนิสัยดีเรียบร้อยนะนั่นก็ไปเออนั่นก็โชคดีไปแต่ว่าถ้าไปเจอหมาแบบตรงกับพันธุ์ที่เขาเขาบรรยายมาเลยนะ นั่นแหละก็ต้องคิดได้ดีๆอย่างเหมือนเอนโซอ่ะเอนโซที่ที่ทำงานที่เคยเอามาลงคลิปนะ นั่นแหละเป็นหมาใจดีเป็นหมาแบบหมาเอ๋ออ่ะ มันใจดีมากเลยแล้วแต่เจ้าของที่เขาเอาไปเลี้ยงเจ้าของแรกอะนะเอาไปเลี้ยงอันนี้ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วคือเอาไปเลี้ยงแล้วก็ เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆแล้วมันก็ไม่ให้ข้าวไม่ให้อะไรมันกินแบบมันผอมผอมจะเหลือกระดูกกระดูกขึ้นน่ะ จนจนเจ้านายเขาที่ทำงานเขาไปเห็นแล้วเขาชอบหมาพันธุ์นี้อยู่แล้วนะเขาเคยมีหมาหมาพันธุ์นี้เขาก็เลยอยากจะได้เขาก็บอกเขาไปขอซื้อมา โชคดีเป็นความโชคดีของเอ่อเจ้าเอนโซไปเพราะว่าใครๆก็รักมันเนาะไอ้เจ้าตัวเล็กเขาก็ไม่รู้เขาคิดยังไงเจ้านายเขาไปเอาเจ้าตัวเล็กมาไอ้ไอ้อย่างไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยนะมันเป็นหมาที่พันธุ์ชื่อ Dansk Svensk Gårdshund หมายถึงเป็นหมาฟาร์มนะเป็นหมาล่าหนูหมาที่แบบ เขาเรียกไง ettrig มันหมาบอกไม่ถูก <laughs> จะพูดภาษาไทยไม่ถูกมันมันสอนง่ายมากมันฉลาดแต่ว่ามันจะทำหรือไม่ทำนั่นอีกอย่างหนึ่ง แล้ววันหลังจะมาเล่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับพันธุ์ของเจ้าเอนโซกับเจ้าตัวเล็กให้ฟังว่าหมาพวกนี้มีนิสัยเป็นยังไงนะแล้วก็มาจากไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังขอให้มีให้มีเวลาก่อน ก็มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ช่วงนั้นกับคนกำลังชอบชิวาว่าชิวาว่านี่มันเป็นหมาตัวเล็กๆน่ารักใช่ไหมเสร็จแล้วมันมีมาลักลอบเอามาขายเอามาจากต่างประเทศไงเพราะว่าที่นี่ที่นี่เพาะขายไม่ทันไง เพราะว่าที่นี่เขาแบบว่าเขาจะไม่ให้หมาเพาะพันธุ์มากไปมากกว่าปีละ ปีละสองครั้งนะจำได้นะอย่างมากนะ คนแบบว่ามีหัวใสหน่อยหากินกับสัตว์ไงก็ไปเอาหมาแบบว่าต่างประเทศมาในยุโรปแถวๆยุโรปไม่ไม่เอ่ยชื่อประเทศไหนเสร็จแล้วมันก็ข้ามประเทศมาใช่ไหมแล้วคนที่เอาขับรถมาเนี่ย มันก็เอาหมาเนี่ยผูกปาก ผูกมัดปากมัดขามัดมือมัดมัดมือมัดเท้าอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่หลังรถมาบางบางทีแล้วมันเป็นเหมือนกับคนตกใจเข้าใจป่ะแบบฝันเสียเวลาถูกแยกถูกแย่งถูกแยกมาจากแม่มันแล้วไปไปผูกแขนผูกปากผูกมือไม่ให้ร้องไม่ให้กินน้ำไม่กินข้าวนอนอยู่ในหลังรถอ่ะแล้วดูซิว่ามันจะตกใจแค่ไหนฝังจิตฝังใจแล้วบางคนนะเข้าไปใกล้ไม่ได้มันฉี่ราดเลยนะไปเขาจับจับได้ใช่ไหมแล้วเขาก็เอาหมาพวกนี้ไปไปไว้ที่เลี้ยงอุ้ยบางทีสี่สิบห้าสิบตัวแล้วนะโอ้ยเราเห็นแล้วมันสงสารตอนที่เขาถ่ายรูปมาตอนที่มันถูกมัดขามัดมือแล้วก็เอาเอาเอาไอ้เทปพันปากไม่ให้มันร้องอ่ะโอ้ยน้ำตาจะไหลเนี่ยพวกที่ทำแบบเนี้ยแช่งให้มันโดนอะไรหนักๆมั่งนะ มันเพราะว่าสัตว์พวกเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันเกิดมาแล้วมามาโดนกระทำอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหก็คือเราออกนอกเรื่องแล้วก็คือเขาก็เขาจะพยายามคือเขาจะเอาไปไว้ในที่เลี้ยงที่เลี้ยงหมาเนี่ยนะที่เลี้ยงหมาที่แบบไม่มีคนจะเลี้ยงอะนะคือเขาจะเขียนคำแนะนำ เกี่ยวกับหมาตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะเสร็จแล้วเขาก็จะเอ่อออกประกาศออกหาคนที่ต้องการจะเลี้ยงบอกเลยนะนี่หมาตัวนี้ถ้ามันเข้าไปใกล้มันจะฉี่นะหมาตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะแย่งแล้วมันจะขู่นะเวลาเข้าใกล้เอ่อใกล้ใกล้จานอาหารแล้วมันจะขู่นะมันจะกัดอะไรเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยแล้วถ้าเสร็จแล้วเขาก็จะพยายามระบายหมาออกไปคือคือเราจะไปดูอย่างพี่ก็ชอบไปดูนะเพราะว่าอะไรชอบอยากจะได้ อยากจะได้หมาแก่มาเลี้ยงจะให้ชีวิตบ้านสุดท้ายของเขาดีขึ้นแต่เราทำใจของเราได้เปล่าอยากจะช่วยนะแต่ว่าไม่อยากจะให้ คือเราก็เห็นแก่ตัวอย่างคือเราไม่อยากจะเสียใจเราไม่อยากจะเอ่อไม่อยากจะทำใจอีกแล้วเพราะว่าการสูญเสียสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ มันสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะ เหมือนกับเสียญาติไปคนหนึ่งเลยนะจะบอกให้เอาใครจะว่าแบบบ้าๆบอๆก็ว่าเถอะแต่ถ้าคนเลี้ยงสัตว์จะรู้นะว่าถ้าเราเสียเออสัตว์เลี้ยงไปเนี่ยมันเหมือนใจจะขาดนะ บอกให้เรามันเป็นประสบการณ์ของตัวเองคนอื่นอาจจะไม่ไม่เหมือนกันก็ได้แต่สำหรับเรานี่สำหรับพี่นี่แบบว่าไม่ได้เลยคือคืออยากจะอยากจะช่วย แต่ว่าเราก็ต้องนึกถึงตัวใจจิตใจของเราเองก่อนว่าเราจะไปไหวไหมว่าเราจะจะรับจะรับสิ่งนั้นได้ไหมถึงว่ามันจะเป็นธรรมชาติก็จริงแล้วแต่ว่าในเมื่อเรารับเขามาเลี้ยงแล้วเราก็รักของเรานะเราก็ไม่อยากให้เขาจากไปเร็วเงี้ยแต่ยังไงความรู้สึกมันมันชนกันมันมันก็ทั้งอยากทั้งไม่อยากนะทุกคนแบบว่าอยากจะอยากจะช่วยแต่ก็ เราก็กลัวเราตัวตัวเราเองเสียใจแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจนะสำหรับคนที่เอาเอาสัตว์ไปเลี้ยงแล้วเอามาทิ้งทิ้งขว้างๆอย่างเงี้ยโดยที่ไม่สนใจคือเห็นตอนเล็กน่ารักอย่างงุ้นอย่างนี้พอโตขึ้นแล้วมันเห่ามั่งไปกัดคนมั่งไปทำอย่างงุ้นอย่างนี้มั่งทำให้เจ้าของไม่พอใจเอ้ยเอาไปปล่อยดีกว่าเอามันถูกหรือเปล่าล่ะบางคนอยากจะให้พ้นพ้นไปไม่ปล่อยหมาตามข้างถนนอย่างนี้ก็ไปปล่อยในวัดก็ไปดูในวัดสิบางวัดโอ้โหมีแต่สัตว์เลี้ยงเต็มไปหมดจนเลี้ยงจะไม่ไหวแล้วอะความเห็นแก่ตัวของคนเราอะมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้คือเข้าใจบางคนรักสัตว์แต่ว่ามันก็ต้องคิดก่อนนะว่าเฮ้ยเราไปได้ไหมเราชีวิตของเราเป็นยังไงเพราะแต่ที่นี่ก็ดีอย่างคือที่นี่เขามีกฎหมายเพื่อ คุ้มครองสัตว์ไงอย่างหมานี่เขาจะไม่ให้อยู่อยู่ตัวคนเดียวแบบว่าเกินสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงนี่ต้องเอาหมาออกไปเดินเอาไปไปฉี่ไปออกเดินออกกำลังกายแต่ว่ามันต้องคิดมากๆเลี้ยงสัตว์ไม่ไม่เรียกไม่ว่าทั้งเลี้ยงสัตว์เลี้ยงคน ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างมันต้องมันต้องคิดดีๆก่อนที่ก่อนที่เขาจะ ก่อนที่จะไปรับเขามาเลี้ยง นะเพราะว่า ถ้าเราไม่พร้อมจริงๆหรือจะเห็นความแต่ความน่ารักอย่างเดียวมันมันไม่ถูกต้องตอนตอนที่แบบว่าไปซื้อหมามานะเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะเอาหมาไปวิ่งเราจะเอามามีเอาไปเล่นกีฬาอะไรพวกนี้ในความคิดของเราเพราะเราไม่ศึกษาให้ดีๆหมาพวกนี้มันไม่ใช่เลี้ยงง่ายๆเลยนะพอไปเอาหมามาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะ แต่เราก็เอาเขามาแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาจนจากกันไปข้างหนึ่งใช่ไหมบางบางครั้งก็แบบโอ้โห แบบอึดอัดนะไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะว่าเอาไปฝากเลี้ยงก็ไม่ได้เพราะว่าไปกัดเขาหรือก็แบบเราก็กลัวคนเขาอื่นเขามาเลี้ยงเลี้ยงแบบว่าไม่ดีเหมือนเราเลี้ยงใช่ไหมมันมีมันมีความคิดหลายอย่างก็เลย ตั้งตั้งแต่เขาจากไปแล้วเราก็ไม่เคยเลี้ยงอีกเลยเพราะว่าเราเป็นคนรักสัตว์เราก็ต้องดูแลรักษาสัตว์ของเราให้ดีใช่ไหมให้มีความสุขเราจะไม่ปล่อยปละละเลยเลยสัตว์นี่ไม่ใช่ของเล่นมันมีเป็นสิ่งมีชีวิตจิตใจจะเอามาเล่นพักหนึ่งแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆมันไม่ใช่อย่างนั้นก็เลยอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มาบ่นซะหน่อย <laughs> งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ตามเคยนะทุกคนเขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วกินกาแฟต่อ <laughs> ไปแล้วบาย จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องน้องหมาที่ถูกทิ้งเนี่ยนะเอ่อตอนนี้มีคนเขารับไปเลี้ยงแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเลี้ยงต่อไปหรือเขาจะทำยังไง เพราะว่าได้ยินข่าวลือว่าเจ้าของเก่าจะมาขอคืน อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าของใหม่เนี่ยเขาเขาเอาไปลงใน Facebook เขาแบบว่าขอความเห็นกับประชาชนคนต่างๆอะไรเงี้ยว่าจะทำยังไงดีจะจะคืนจะเลี้ยงต่อหรือว่าจะให้เจ้าของเก่าไปอะไรเงี้ยแต่ไม่มีคนมีคนมาต่อต้านทุกคนเลย แล้วก็ Watchdog เนี่ยเขาก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ห้ามให้เด็ดขาดเลย เพราะว่าคนคนนี้เลี้ยงไม่ได้แล้วพอเข้ามาทิ้งแล้วอ่ะแล้วจะมาขอคืนมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเผลอๆอาจจะโดนคดีด้วย ถ้ามีอัปเดตยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง แค่นี้เลยทุกคนไปแล้ว